สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนล วันนี้จะมาขอเล่าถึง เปิดคำทำนายสามโหรหญิง พาดวงเมืองหกสาม ประชาชนหมดความอดทน ส่อแววยุบสภา สามโหรหญิง พาทินี ฟองสนาน วิสาระ พาดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นตรงกันเข้าขั้นวิกฤต พร้อมเตือนภัยพิบัติครั้งใหญ่ ทั้งแล้งจัด น้ำท่วม ไฟไหม้ แผ่นดินไหว อุบัติเหตุตายหมู่ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงแบบลอกคราบใหม่ประเทศไทย เป็นประจำทุกสิ้นปี มีบรรดาโหราศาสตร์ชื่อดัง จะออกมาทำนายทายทักดวงเมืองปีใหม่ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โหรหญิงชื่อดังสามคน ได้ผ่าดวงเมืองไทย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เริ่มจากหมอไก่ หรือนางสาวพาทินี พิพัฒน์กิจโชติ หรือพานทินี หมอดูจากคอลัมน์ดวงดาว กล่าวถึงดวงเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า จากการนำหลักโหราศาสตร์ไทย พม่าและจีน มารวมกันดูดวงเมืองของไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่ามีผลไปในทิศทางเดียวกัน โดยศาสตร์ของจีน ที่ใช้ดูจะเรียกว่าดาวห้า เป็นดาวมหาวิบัติ ในทุกปีจะมีการโคจร ที่เรียกว่าระบบดาวเหิน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวห้าโคจรเข้ามาตรงภูมิที่เป็นประเทศไทยพอดี ทำให้บ้านเมืองจะยังเกิดการวิวาท แตกแยก และสถานการณ์จะอยู่ในช่วงสุกงอมเต็มที่ เหมือนลูกระเบิดที่พร้อมที่จะระเบิดออกมา เมื่อถูกกระแทก พาทินีกล่าวว่า เมื่อดูตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวเสาร์และดาวพฤหัสจะโคจรคู่คี่กันมาตลอด ดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่พระคู่โจร เป็นคู่ศัตรู เปรียบเหมือนคนที่มีความสามารถเหมือนกัน แต่อยู่คนละฝ่าย เลยทะเลาะกัน และดาวคู่ศัตรูจะย้ายราศีในเวลาไล่เลี่ยกัน เป็นเหมือนการจองเวรกันไม่เลิก ทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้น การเมืองไทยจะยังร้อนแรง และวุ่นวาย องค์กรใหญ่ๆ หรือพรรคการเมือง จะขัดแย้งกันเองภายในและภายนอก การเมืองค่อนข้างรุนแรง เพราะความอดทนของคนจะหมดสิ้นลง เป็นเหมือนลูกระเบิดที่รอการปะทุ เรื่องม็อบมีอยู่แล้ว แต่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือต้องเปลี่ยนแปลงผู้นำ ให้ระวังตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม หกสาม จะค่อนข้างหนัก ที่จริงจะยาวไปถึงปลายปี แต่ช่วงสามเดือนนี้จะสาหัส ประกอบกับดาวอังคาร ที่เดิมทีเป็นเดช หมายถึงอำนาจบารมี แต่ปีหน้า ดาวอังคารเป็นกาลีจร คนที่เป็นใหญ่เป็นโต รัฐบาลอำนาจจะเสื่อมถอยประชาชนเสื่อมศรัทธาคนที่เคยฟังจะไม่ฟังคำสั่งอีกแล้วพาทินีกล่าว และพาทินีได้กล่าวอีกว่าเรื่องที่น่ากังวลเป็นเรื่องการเงินและเศรษฐกิจของประเทศโหราศาสตร์พม่าและไทยให้คำตอบคล้ายกันโดยศาสตร์พม่าดาวเสาร์ซึ่งหมายถึงโทษทุกข์ปัญหาการรอคอยอุปสรรคโคจรเข้ามาในดวงเมืองทับกับการเงินพอดีทำให้การเงินมีปัญหาประชาชนมีปัญหาเรื่องปากท้องขณะที่ศาสตร์ไทยดาวราหูเข้าพบกระดุมพระหรือเรื่องของการเงินพอดีเข้าเกณฑ์ราหูค้นทรัพย์ทั้งสองศาสตร์ตรงกันยืนยันว่ามีปัญหาแน่นอนจึงอยากแนะนำนักลงทุนนักเล่นหุ้นหรือคนที่มีงานประจำแต่อยากออกมาทำกิจกรรมของตนเองปีหน้าจะไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมเพราะเป็นปีที่มีปัญหาเรื่องการเงินมากโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังสิ่งที่ควรทำมากที่สุดคือการออมเงินมากกว่าการลงทุนเป็นปีที่ไม่มีความแน่นอนคนที่มีงานทำก็อาจจะตกงานแบบกระทันหันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ว่าหนักปีหน้าจะหนักกว่ามากส่วนเรื่องภัยพิบัติพาทินีกล่าวว่าที่ปรากฏในดวงเมืองจะมีสองเรื่องทั้งน้ำท่วมและไฟไหม้เพราะความสมดุลทางธรรมชาติไม่มีความแน่นอนปีหน้าจะแล้งมากน้ำแล้งไปเลยและเมื่อฝนตกน้ำท่วมก็จะท่วมใหญ่โดยเฉพาะช่วงปลายปี หกสาม มีโอกาสเกิดน้ำท่วมใหญ่ดาวเสาร์ธาตุไฟเข้าจะมีไฟไหม้ใหญ่เกิดขึ้นและด้วยความที่ดาวอังคารเป็นกาลีจะทำให้มีอุบัติเหตุความรุนแรงใหญ่ๆตายหมู่ดาวอังคารยังหมายถึงเรื่องอารมณ์การทะเลาะวิวาทคนจะฆ่ากันด้วยเรื่องไร้สาระอาจจะเพราะเศรษฐกิจไม่ดี คนอารมณ์เสียเลยทะเลาะกันได้ง่ายโดยรวมในปีหน้าเป็นปีที่ควรระมัดระวังเรื่องการใช้ชีวิตมากๆอย่าประมาทการลงทุนต้องวางแผนให้ดีอย่าลงทุนที่มีความเสี่ยงมากๆต้องรัดเข็มขัด ด้านโหรฟองสนานฟองสนานจามระจันนักโหราศาสตร์ชื่อดังกล่าวว่าดวงเมืองรัตนโกสินทร์ถือกำเนิดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ตรงกับวันอาทิตย์ผ่านเรื่องต่างๆมากมายทั้งร้อนและหนาวแต่ก็อยู่รอดปลอดภัยมานานถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด ปีเต็มในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อายุเต็ม สองร้อยสามสิบแปด ปีย่างเข้า สองร้อยสามสิบเก้า ปีตลอดปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม จะยังเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกี่ยวกับตัวบุคคลที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของมฤตยู ทั้งสถานะภาระหน้าที่บุคคลสำคัญ ผู้มียศศักดิ์ผู้นำในองค์กร จะเกิดแบบกระทันหันเกินคาดคิด รอบแรกช่วง สิบห้า มิถุนาถึง สิบหก กรกฎาคม รอบสอง สองถึงยี่สิบเก้า กันยายน จะมีฝ่ายหญิงบางคนโดดเด่นขึ้นมา รอบสาม สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สิบสาม ธันวาคม สถานะฝ่ายหญิงคนสำคัญในเมือง จะกระทบกระเทือนจนน่าประหลาดใจ และรอบที่สี่ สิบหก ธันวาคม หกสาม ถึง สิบสี่ มกราคม หกสี่ โหรฟองสนานกล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นให้แปลกใจตลอดเวลา ทางการเมืองจะยังถูกเขย่าให้เปลี่ยนแปลง ถ้าฝืนกระแสจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เป็นผลจากมฤตยู เจ้าของการปฏิวัติใหญ่ภัยอาเพศ จรเข้าราศีเมษ ทับลัคนาดวงเมืองที่สถิต ราศีเมษทับพระอาทิตย์ดวงเมือง ซึ่งหมายถึงการเมือง บุคคลสำคัญในเมืองและจิตใจของคนไทย ตัวการของการเปลี่ยนแปลงใหญ่นี้เกิดจากจิตใจของประชาชนที่พลิกผันและเปลี่ยนแปลงแบบทันสมัย หรือหากจะรุ่นเก่า ก็ย้อนยุคแบบแปลกประหลาด มฤตยูเป็นเรื่องของการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงใหญ่ เป็นเรื่องของการสร้างสิ่งใหม่ทำลายสิ่งเก่า โดยมฤตยูจะอยู่ราศีเมษไปจนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อถึงวันนั้น หากเรายังยืนอยู่ข้างกำแพงพระนคร อาจจะถามตัวเองว่าเมืองมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร จะคล้ายๆกับเงาะถอดรูป หรือลอกคราบใหม่ประเทศไทย ไปสู่สิ่งที่ล้ำสมัย ตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงหนึ่งมีนาคม จะเกิดการตรึงกำลังทางการเมือง ทั้งวิ่งไล่ลุง วิ่งสนับสนุนลุง ไม่มีใครยอมใคร หนึ่งมีนาคม ไปจนถึงสิ้นปี รัฐบาลรับภาระหนักมาก เพราะดาวเสาร์จรตัวแทนรัฐบาล เดินอยู่ในราศีมังกร ภพที่สิบ หมายถึงการแบกภาระบ้านเมืองหนักหน่วง จะทะเลือกถลายไป ราวใกล้สิ้นปีจะออกอาการ ขณะที่ฝ่ายค้านก็มีเคราะห์ เนื่องจากพระเสาร์จรที่ราศีมังกร เล็งใส่พระจันทร์ดวงเดิม ดวงเมืองที่เป็นตัวแทนฝ่ายค้าน ที่สถิตอยู่ในราศีกรกฎ คาดว่าจะมีการปรับครม.ประมาณวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ก่อนหน้าหรือหลังเจ็ดวัน เกิดจากปรากฏการณ์พระเสาร์จร เดินถอยหลังในราศีมังกร และกลางพฤศจิกายน จะส่อให้เห็นแววยุบสภา เมื่อสถานการณ์สุกงอม คาดว่ามีการยุบสภา หรือมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในรัฐบาลช่วงปลายปีธันวาคม ไปถึงปลายกุมภาพันธ์ สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสี่ หรืออาจจะมีการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญโหรหญิงชื่อดังกล่าวโหรฟองสนานกล่าวอีกว่าเคราะห์ใหญ่ของเมืองจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคมไปถึงปลายปียาวไปถึงหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะเกิดกับประชาชนและหญิงงามดาราหรือนางงามนักร้องหรือศิลปินหรือสุภาพสตรีระดับนางพญาข้าราชการหญิงตำแหน่งสูงแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาเมืองได้ด้วยการทำสวนป่าหรือปลูกต้นไม้ใหญ่เสริมความยั่งยืนเพื่อให้ความร่มเย็นของแผ่นดินและจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่เกี่ยวกับอากาศหรือทางอากาศก๊าซการทะเลาะเบาะแว้งการเมืองแบบทะเลาะกันบนท้องถนนไม่มีใครยอมใครจะแรงและถี่มากตั้งแต่หนึ่งมีนาคม ไปถึงสิ้นปีเพราะเกณฑ์หลายทางโหรโดดเด่นมากกว่าปกติพระเสาร์จรเจ็ดเป็นสิบมีโฉลกบอกให้เกรงไฟ ร่วมกับเกณฑ์พระอังคารดาวประจำชีพของเมืองและตัวแทนอุบัติเหตุผ่าตัดเลือดการทะเลาะเบาะแว้งอาวุธเป็นต้น เป็นกาลกินีจรตั้งแต่วันคล้ายวันเกิดของเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายนไปจนถึงสิ้นปีจึงต้องระวังไฟไหม้อุบัติเหตุระเบิดทั้งทางบกดินน้ำอากาศด้านเศรษฐกิจปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเกณฑ์ชะตาเมืองแตกเพราะราหูค้นทรัพย์รออยู่โดยลีลาของอาการจะปรากฏตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไป เป็นเวลาหนึ่งปีพระราหูเจ้าของความลุ่มหลงมัวเมาเป็นสีจรตามระบบทักษา ตั้งแต่ สิบ กันยายนเป็นต้นไป จะเกิดปรากฏการณ์เสี่ยงหรือสร้างหนี้ขนาดใหญ่ของประชาชนและรัฐบาลเป็นปรากฏการณ์จันล่าราหูคือพระราหูจรเข้าไปเดินในราศีพฤกษ์โยกหลังพระจันทร์ดวงเดิมเป็นคู่ขนองหนี้ประชาชนก่อหนี้ส่วนบุคคล และรัฐบาลก่อหนี้ของแผ่นดินซ้อนด้วย และจะเกิดปรากฏการณ์ราหูค้นทรัพย์แผ่นดิน เกิดขึ้นซ้อนเข้ามาอีกเพราะราหูจรแปดเข้าไปเดินในราศีพฤกษ์ภพที่สองของเมืองทำให้ดวงชะตาเมืองแตกเรื่องเงิน อาการนี้จะปรากฏให้ปวดหัวและต้องแก้ไขกันหนักตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ให้ระวังเรื่องเก็งกำไรเกินขอบเขตอย่าเป็นสิงขนองหนี้โหรฟองสนานกล่าวด้วยว่าในด้านดีจะเป็นปีที่เกิดปรากฏการณ์โชคเทวฤทธิ์เทวดาจะให้โชคระหว่างหนึ่งมีนาคมถึงกลางเดือนกรกฎาคมและช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราหูตัวแทนตำรวจเป็นสีหรือสิริมงคลจร เหมาะกับการปฏิรูปวงการตำรวจให้ดีขึ้น ส่วนทหาร พระอังคารเป็นกาลกินีจร ไม่ควรทำตัวโดดเด่น หรือล่อเป้า ต้องอยู่แบบไร้แสง หรือปิดทองหลังพระ ด้านบันเทิง เหล้า สลาก หวย การเก็งกำไร การบิน ปุ๋ยหมัก อาหารหมักดอง รายการโทรทัศน์แบบประโลมโลก เกมออนไลน์ ของปลอม เช่น ทองปลอม หรือผมปลอม ดีมากกว่าร้าย ส่วนน้ำ ข้าว มีเกณฑ์ร้ายมากกว่าดี รัฐบาลควรวางแผนช่วยเหลือชาวนาไว้ล่วงหน้า น้ำช่วงฤดูฝนพอได้แบบกลางๆ จากล่องฝน พายุปีนี้มีเกณฑ์เข้าแบบแปลกๆ ไม่น่าจะต่ำกว่าสองลูก ถ้าจะมีน้ำท่วม ก็เป็นพื้นที่ที่ไป และตลอดปีมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหว ขณะที่วิสาระ ปนมกร นักพยากรณ์ตัวเลขชื่อดัง กล่าวถึงการถอดรหัสชีวิตบุคคลสำคัญ ในรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า จะเป็นปีที่นักการเมืองขัดแย้งหนัก และจะถูกกำจัดรายวัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อายุ หกสิบหก ย่าง หกสิบเจ็ด ปี จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะรหัสชีวิตติดดาว ยังมีอำนาจวาสนา มีคนสนับสนุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ถึงจะดูเป็นคนอาฆาตแค้นศัตรู จนเกือบจะดูเป็นคนอำมหิต แต่ธาตุแท้สงสารคนง่าย ช่วงเดือนเมษายน จะสะเทือนใจในอาชีพ จะเจอพวกพาลชน เวียนวนทำให้รำคาญใจ แต่อาศัยมีภูมิคุ้มกันสูง จะผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายก เกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อายุ เจ็ดสิบห้า ปี ช่วงเดือนมีนาคม ถึงเมษายน จะสับสนเสียความรู้สึก เกือบจะเพลี่ยงพล้ำไปตามแผนชั่ว จะมีการก่อเหตุตีรวน ใส่หลายป้ายสี สร้างกระแสต่อรองรัฐบาล หากใช้ความเด็ดขาด จะมีอำนาจต่อรองสูง เหตุการณ์จะไม่บานปลาย ฝ่ายค้านที่ไม่สร้างสรรค์จะจนมุม วิสาระกล่าวถึงฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลว่า นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ เกิด ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อายุ สี่สิบสอง ปี รหัสชีวิตติดลบ จะพบกับความขัดข้อง ที่เข้าไปเจ้ากี้เจ้าการมากเกินไป ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนเองกลายเป็นความจุ้นจ้านล้ำเส้นภัยจะมาถึงตัวช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะเสียรู้ผู้ใหญ่งานที่รับผิดชอบจะล้มเหลวเพราะอยู่กับอารมณ์ความลุ่มหลงแบบไม่ลืมหูลืมตาช่วงเมษายนจะเครียดหนักสูญเสียความเชื่อมั่นจนคิดจะใช้ความรุนแรงนำตัวเองเข้าไปสู่ประตูทูตมรณะโดยไม่รู้ตัว ด้านนายปิยบุตรแสงกนกกูล เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่เกิด ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเกิดข้างขึ้นอยู่กับอารมณ์กังวลปนเศร้าเพราะคำพูดที่ท้าทายและบิดเบือนเป็นตราบาปอยู่กับอารมณ์หดหู่หัวใจสลายเพราะพ่ายแพ้จะอยู่กับอารมณ์ที่น่าเบื่อหน่ายอดีตที่เคยทำจะตามมาหลอกหลอนให้กินนอนไม่มีความสุขขณะที่ช่อพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อายุย่าง สามสิบสาม ปีเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปไม่ฟังคนอื่นจะผิดพลาดง่ายนึกขึ้นได้ก็สายเสียแล้วมีบทสรุปน่าเวทนาเดือนกรกฎาคมจะสะเทือนใจถึงผู้ทรยศหักหลังจะพังเพราะปากคนที่เคยรักจะหันหลังให้ช่วงเมษายนจะอยู่กับตัวเลขมหันตภัยนักพยากรณ์ตัวเลขชื่อดัง ยังกล่าวถึงสถานการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยว่าจากการถอดรหัสตัวเลขเศรษฐกิจการเมืองการค้าที่น่าเป็นห่วงทั้งในและนอกประเทศจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้แย่อย่างที่ใครๆคิดประชาชนคนยากจนยังต้องพึ่งพารัฐบาล สิ่งที่ต้องระวังคือภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วมเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมกันได้เลข สิบหก เหมือนกัน สิบหก คือเงามืดทำให้คนซึมเศร้าสำหรับเรื่องราวคำทำนายสามโหรหญิงพาดวงเมือง หกสาม ก็ได้จบลงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย